เนี่ยสามตัวนี้จะเป็นหมวดแรก หมวดที่ 2 จะเป็นหมวดน้ำตาลก็คือหมวด HbA1c กับหมวดกลูโคส หมวดที่ 3 จะเป็นพวก liver function test คือค่าตับทั้งหลาย สามหมวด แล้วแต่ว่าลูกค้าจะโดนกี่หมวด อย่างเคสนี้
อืม
3 หมวด คือไล่มาจนครบเลยครับ เนี่ยครับ อย่างของตัว น้ำตาลก่อนเนาะก็คือตัวแรก HbA1c อันนี้จะเป็นน้ำตาลสะสม เขาจะดูน้ำตาลย้อนหลัง 3 เดือน ตัวนี้ค่านี้จะละเอียดมากแม่นมาก
อืม
คือแบบ ต่อให้ อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่กินน้ำตาลเลย
อืม
ก็จะหลอกไม่ได้
อืม
มันก็จะสะสมมาอยู่ในค่านี้
ใช่
ส่วนค่านี้ครับ มันก็จะหยาบๆที่แบบว่าดูแค่ย้อนหลังไปอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ว่าเรามี
อืม
การบริโภคน้ำตาลยังไง
อืม
ครับ ส่วนลูกค้าคนเนี้ยอยู่ในเกณฑ์หมดเลย บางท่านที่ผมเจอว่าเป็นเบาหวานนะค่าเนี่ยจะเกินไป3เท่าเป็น300เลยอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าอย่างเงี้ย บอกลูกค้าได้เลยว่าหมดสิทธิ์
อืม
จากประสบการณ์นะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นไขมันนะครับ 3ค่าก็คือคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ HDL คอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์จะเป็นไขมันเลว
อืม
ส่วน HDL จะเป็นไขมันดี ครับ บริษัทที่ผมเจอคือเขาจะซีเรียสตัวเนี้ยคอเลสเตอรอล ถ้าเกิน200มากๆ เขาจะ อาจจะปฏิเสธได้ ส่วนไขมันดีอะครับ มันสร้างได้จากการบริโภคพวกถั่วพวกอะไรของดีอันเนี้ยมันไม่ซีเรียสเท่าไหร่ ครับ อย่างเคสของ อะไรวะ ธันวา อันเนี้ยเกินไปประมาณ280
อืม
ก็เลยทำให้ ไม่รับ นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเป็นค่าตับ ค่าตับตัวที่ผมเจอส่วนใหญ่ลูกค้าที่ มีพุงอ่ะ จะเจอค่านี้เยอะ
อืม
SPGT1 เนี่ย
SGPT
เป็นค่าเหมือนไขมัน
อ๋อ
เอนไซม์ที่อยู่ในตับที่เกี่ยวกับการทำให้ตับ ผมไม่แน่ใจนะ คือค่าเนี่ยที่ตามที่ผมเข้าใจคือมันค่าที่บอกว่าไขมันพอกตับเยอะไหม
อืม
ถ้าเนี่ยมันเยอะอย่างเงี้ยครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รับได้
อืม
ขึ้นไปเป็นร้อยอย่างเงี้ย
เยอะจริง
ค่าควบคุมเท่าไหร่
อยู่ที่0 ถึง 50ครับสำหรับผู้ชาย
เกินไป 100
แต่ละแลบก็จะมีเกณฑ์ ไม่แตกต่างกันมาก ก็จะอยู่เท่าๆกันครับ
ไปถามวิว
ประมาณนี้เนาะ ครับ
เรามีตัวอย่างของผลตรวจของเคสที่ไม่ผ่านไหมว่าค่าไหนมันเป็นยังไงบ้าง
เออในไลน์
เดี๋ยวต้องเปิดในไลน์นะครับแป๊บนึง
ชมรมหัวหน้าครอบครัวมีคน
ชมรมอยากได้หัวหน้าครอบครัว
พี่สาวคนนี้ใครบ้าง
ชมรมชัดเจน
นี่ อย่างนี้ของคุณอุเทน อันนี้เขาขอน้ำตาลในไขมัน เนี่ยครับ ที่เป็นลูกค้าเป็นเบาหวาน FBS ก็คือกลูโคสเมื่อกี้แหละ เกินไป3 610
โอ้
โอ
จาก
้
โอ้ย
100
โอ้น่าจะเกินไปเกินไป
นะ หมอทักเลยตั้งแต่ตรวจฉี่
ลูกค้าเป็นเบาหวาน
โอ้ก็เกินทุกตัวเลยอ่ะ
ว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่า ไม่รู้ตัว
ค่าบนคืออะไรอ่ะ HB อ่ะ
ไม่เป็นเอง
น้ำตาล
ตัวน้ำตาลสะสมย้อนหลัง3
สะสม
เดือน
โอเค
คอเลสเตอรอล
จริงๆต้องไม่เกินเท่าไหร่
ที่เป็นค่ามาตรฐาน
ห้าจุดเก้า
5.9นี่ 14
ดูสิ 14ช่วงโควิดแล้วมากินน้ำตาลเยอะบอกไม่ใช่มัน3 เดือน
แล้วก็เนี่ยคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ก็เกินหมดเลยอย่างอีกคนนึง
อืม
อ๋อพี่คนนี้เราเป็นเพื่อนกับเขาในเฟซ
พี่อ้นใช่ไหม
พี่โอน
เออเราเห็นเขาแบบว่าตะลุยกินมากเล่ย
ใช
ตะลุยกินเลย
ช่วงนี้เขาไม่ค่อยอยากจะโพสต์เขากลัวค่ะพี่ไปส่อง
เออ
อีกคนนึงครับ
จะลงกิน
ไม่ได้ save หรอก
ของตาเหรอ
ตามหรอ
ไม่เป็นไร
ดูให้พลอยให้ส่งให้พลอยบ้างปะ